สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัวเครื่องชาร์จนะครับก็ จากที่ผมได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้เนี่ยก็เพื่อนๆได้สอบถาม เกี่ยวกับการใช้งานนะครับแล้วก็ ซื้อมาจากไหนนะครับแล้วก็บางทีก็สอบถามว่าซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ ตอนแรกผมก็ยังใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะตอนแรกผมก็นึกว่ามันเสียนะครับ มันชาร์จไม่เข้านะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับก็ ก็จากที่ใช้มาก็ก็โอเคนะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ยผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ผมจะมาบอกเลยนะครับก็เจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้เนี่ย ผมสั่งมา ใน Shopee นะครับก็ จำไม่ได้แล้วราคา ได้มาเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยก็ ใช้ได้ดีอยู่นะครับก็โอเคนะแต่ว่า มันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แบตเตอรี่รถยนต์ตัวเล็กๆก็ ยังไหวนะก็ อันนี้เนี่ย ผมก็ จะมาแบ่งปันนะวิธีการใช้งานนะครับก็ประสบการณ์การใช้งานของผมนะครับก็ได้รู้อาการเจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับว่ามันต้องใช้ยังไงนะครับว่า แล้วก็มันต้อง อ่าแบตเตอรี่แบบไหนที่ว่ามันชาร์จไม่เข้านะครับก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาบอกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย กำลังหาเครื่องชาร์จอยู่นะครับกำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ ก็แนะนำนะผมไม่ได้เป็นผู้ขายนะแต่ว่า พอผมใช้งาน แล้วเนี่ยก็ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับก็ มันถ้าเราเปรียบเทียบกับราคาแล้วก็โอเคนะครับ ก็ทีนี้ มาดูกันเลยนะครับวิธีการใช้นะครับ อันนี้เนี่ย ผมก็เป็นแค่คนใช้งานนะครับก็ มารีวิวการใช้งานนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้เนี่ย อ่ามันชาร์จได้ แบบแบตสิบสองโวลต์ก็ชาร์จได้นะครับยี่สิบสี่โวลต์ก็ชาร์จได้นะครับก็ แล้วก็มันมีระบบ อ่ากันที่ว่าเรา สลับขั้วนะครับนี่นะ แล้วก็ เจ้าตัวปุ่มพวกนี้เนี่ยจากที่ว่าผม เข้าใจเนี่ย ถ้าเรากดมาฝั่งนี้เนี่ยก็จะชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเรากดมาฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแบบ จะชาร์จแบตของรถยนต์นะครับ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะก็จากที่ผมได้ลองใช้งานนะครับ ถ้ากดมาฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแบบ อ่าเขาเรียกยังไง ชาร์จแบบ manual นะครับถ้าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ auto นะชาร์จเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ อ่ะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นความเข้าใจของผมนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ก็มีเพื่อนๆนะครับสอบถามเข้ามานะครับ อ่าพี่ซื้อมาแล้วชาร์จไม่เข้า อ่าหรือว่า ไฟไม่ติดอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับผมจะเริ่มเลยนะครับผมจะเริ่มให้เพื่อนๆดูนะครับ เจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าแบตเตอรี่สามก้อนนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ผมจะเริ่ม ตรงที่แบต D ก่อนนะครับนี่นะอันนี้เป็นแบต D นะครับอ่ะ อ่ะไม่แบบนี้ดีกว่านะครับแบต D เนี่ยพอเวลาเราอันนี้เนี่ยดูดูสังเกตนะครับ หัวปลั๊กผมยังไม่ได้เสียบนะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้เนี่ยมันจะขึ้นไฟโชว์เลยนะครับผมจะ คีบไปดูเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับอันนี้สีแดงขั้วบวกนะครับอันนี้สีดำขั้วลบนะครับ สีดำขั้วลบก็เข้าที่ขั้วลบนะครับนี่นะครับก็ คีบไปเลยนะครับ แล้วก็สีแดงขั้วบวกนะครับ นี่นะครับ ถ้าแบต ที่ว่าเครื่องนี้สามารถชาร์จได้เนี่ยมันจะมีไฟเลยนะครับนี่นะครับ แบต จะขึ้นไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานะที่ว่าไฟยัง อ่อนๆอยู่นะอ่ะ ทีนี้ตัวเลขก็จะขึ้นอยู่นะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับก็ แบตตรงนี้เนี่ยชาร์จได้แน่นอนนะครับก็ จะรู้ได้ไงนะครับเราก็ เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็ จะสังเกตว่า พัดลมเนี่ย อ่ามันจะได้เสียงพัดลมนะนี่นะ จะได้ยินเสียงพัดลมนะ แล้วก็ ดูนะครับนี่นะครับ จะเป็น สิบสี่โวลต์จุดแปดนะครับแล้วก็ค่าแอมป์นะครับที่ไหลเข้าแบตตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง แบตตัวลูกอื่นกันต่อนะครับอ่ะอันนี้ผมจะต่อปลั๊กนะครับ อ่า อ่ะ แล้วลูกไหนที่ว่าเครื่องนี้ชาร์จไม่ได้นะผมไม่ได้เชิงบอกว่าชาร์จไม่ได้สักทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ผมจะเอา แบตตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเอาสภาพแบบโหดๆเลยนะนี่นะ อ่ะลองคีบดูนะ อันนี้ยังไม่เสียบปลั๊กนะครับอ่ะ นี่นะครับขั้วบวกนะครับเข้าขั้วบวกขั้วลบเข้าขั้วลบนะครับ นี่นะครับสังเกตว่าเครื่องชาร์จเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะไฟก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติดอะไรเลยนะ แบตลูกนี้เนี่ย ถึงจะชาร์จเข้านะครับก็ใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะรับประกันได้เลยนะครับอ่า อันนี้ อันนี้หาตัวหนักเลยนะครับอ่า ทีนี้ แล้วมาลองดูตัวนี้หน่อยนะครับอันนี้ดูสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ยอ่ะมาลองต่อนะครับ อ่ะนี่นะครับ ขนาดยังใหม่นะครับนี่ว่า คือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าระบบแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกยังไง ช่องนะครับมันจะมี ช่องทั้งหมดเนี่ยประมาณหกช่องนะครับนี่นะครับผมจะประมาณให้ดูนะครับนี่นะครับประมาณหกช่องแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถึงแบตมันจะลูกใหม่นะครับแต่ถ้าระบบข้างในเนี่ยมันขาดเนี่ย มันก็ ชาร์จ มันชาร์จเข้านะแต่ว่ามันเก็บไฟไม่อยู่นะครับอย่างแบตลูกนี้นะอ่า ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเราจะชาร์จเนี่ย ก็ต้องให้มี ไฟนะหน่อยหนึ่งนะถึงจะชาร์จเข้านะแล้วก็จะมีเครื่องชาร์จเนี่ยจะมีประสิทธิภาพดีขึ้น หน่อยหนึ่งนะก็ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะนี่นะนี่เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะ นี่นะ อ่ะ นี่นะ แบตตัวนี้เนี่ยอยู่ที่รถนะ มันก็สตาร์ทแบบอืดๆแล้วนะมันไม่ค่อยไหวนะแต่ว่าค่าโวลต์มันยังมีอยู่นะ สิบสองจุดสี่ นะ แล้วก็ไฟตัวนี้หน้าปัดมันก็ขึ้นทั้งๆที่ว่าเรายังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ แล้วก็ระบุไฟนะครับนี่นะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะไฟจะขึ้นตรงนี้นะ แบตตัวนี้เนี่ยชาร์จได้แน่นอนนะ แล้วก็ชาร์จเข้าด้วยนะอ่า อ่ะเมื่อกี้ผมลองเสียบปลั๊กแล้วตัวนี้นะ อ่ะทีนี้ผมจะลองเจ้าตัวนี้นะอ่ะ อ่านี่นะ เหมือนเดิมนะ ไม่ขึ้นอะไรเลยนะแต่ถ้าเราจะชาร์จจริงๆเนี่ย มันก็ยังชาร์จเข้านะดูนะไฟปิมๆนะ มันมีนะอ่ะเดี๋ยวลองชาร์จดูนะผมจะเสียบปลั๊กดูนะ อ่ะ เพื่อนๆเห็นต่างกับเจ้าตัว แบตตัวนี้นี่ไหมอ่ะ อ่า ค่าแอมป์เนี่ยไม่ไหลเข้าเลยนะนี่นะเพื่อนๆต้องสังเกตตัวนี้ด้วยนะ นี่นะ ทั้งๆที่ว่าแบตเนี่ย มัน มันก็ยังพอใช้ได้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ย เจ้าตัว สะพานไฟข้างในเนี่ยหกช่องเนี่ยมันขาดกันนะครับ ดูนะครับ ค่าแอมป์แทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ การชาร์จที่ดีเนี่ยค่าแอมป์มันต้องมีด้วยนะครับ ค่าไหลผ่านของกระแสนะครับ โวลต์ต่างหากนะครับ ค่าแอมป์ การ เขาเรียกยังไง กระแสไฟที่จะไหลผ่านเข้าแบตเตอรี่นะครับ ก็คือกระแสแอมป์นะครับ แล้วก็ค่าโวลต์เนี่ยคุมระดับไฟนะครับ อ่า ก็ อันนี้เนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ ระบบเจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ ตัวโหดๆเลยนะครับ นี่นะครับ แบตเก่ามากนะครับตัวนี้นะ อ่ะ ถ้าเราคีบที่ว่าแบตเสียถาวรเลยนะครับ พัดลมมันจะคงที่นะครับ ดูนะครับ เสียงพัดลมคงที่เลยนะครับ มันไม่เร่งพัดลมอะไรเลยนะครับ ก็แบบนี้เนี่ย ชาร์จไม่เข้าแน่นอนนะครับ เราชาร์จไว้ก็ทิ้งไฟไว้ฟรีๆเลยนะครับ อ่า ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ ผมก็ลองได้ ผมก็เลย อ่า ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนๆหลายคนสอบถามนะครับ อันที่จริงผมไม่ได้เป็นผู้ขายนะ ผมก็เป็นผู้ใช้งานเหมือนกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อ่า บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจระบบเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ได้ลองใช้แล้วก็ อ่า ได้เรียนรู้กับมันสักพักหนึ่งไว้แล้วนะครับ ก็ พอจะจับอาการมันถูกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ที่ว่า สำหรับคนที่ว่ากำลังหาเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ ก็ เอาตามความเป็นจริงก็ใช้ได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะชาร์จแบตเข้าอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ